สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาเล่นติปโต วันนี้พวกเราจะมาเล่นแบบนี้ละกันเนาะ รอแป๊บเดียวนะครับเน็ตผมไม่ดี ตกลงนะครับ ไม่ต้องเล่นครับ มาแต่งตัวกันครับ ผมแต่งตัวตั้งไว้แล้วแต่ว่าบางทีผมก็ไม่เล่นตัวผู้ชายนะ เพราะว่าไม่มีเงิน เดี๋ยวขอเอาทุกอย่างออกก่อนนะคะ จะแต่งตัวใหม่ ตอนนี้ก็เอาของออกหมดแล้วนะครับ มาแต่งตัวกันเลย
ลูกกินอะไรมั่งลูกอะไรหน่อย
โอเคครับ เงินหมด อยากแต่งตัวผู้ชายแต่เงินหมดก็แล้วอะทำไงอะ แต่งตัวผู้หญิงเนี่ยแหละถูกแล้วครับ โอเคครับ เสร็จแล้ว ไม่รู้ว่าเน็ตดียังนะ ถ้าเน็ตไม่ดีเดี๋ยวจะ ไม่เล่นและ พวกแมปเนี่ยจะแต่งตัวหรือดูไลฟ์อะไรแทนนะ คลิปนี้อาจจะเป็นวิดีโอนะครับ โอเคครับ ไม่มีเน็ต งั้นไปเล่นเกมอื่นดีไหมครับ น่าจะไม่มีเน็ตแล้วล่ะ <laughs> ผมลืมบอกนะว่าในทวิตเตอร์ผมไม่ได้ เปลี่ยนชื่อเลย ผมเปลี่ยนชื่อแค่เป็น ตะเนียว เพราะว่าผมเปลี่ยน ผมเปลี่ยนบัญชีอ่ะ ผมลืมบอกว่าผู้ติดตามผมมีแค่2คน ไม่รู้ว่าสามารถดูไลฟ์ไหมได้ไหมอ่ะ เพราะมีเน็ตแค่ คลิปเดียว โอเค ไม่มีไลฟ์อะไรเลย เศร้า ไปเล่น Roblox ดีกว่า ไม่รู้สามารถเล่นได้ไหมนะ เดี๋ยวตะคลิป มาแล้วครับ ไม่รู้สามารถเล่นได้ไหมนะ ไม่มีเน็ตขนาดนี้เล่นไม่ได้มั้ง น่าเล่นได้ แอดมาได้เด้อ ฮะพี่กราฟยังไม่เล่นเลย คลิปนี้อาจจะเป็นวิดีโอนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ จุ๊บมั่ว